ฮัลโหล ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม Bleach Brave Souls คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวฮาริเบลกุหลาบนะครับ อ่า ก็เป็นร่างนี้เลย ก็คือ โกโก้โซไซตี้ นะครับสำหรับร่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ที่ตัวเขาเลยกันนะครับ อ่ะ ฮาริเบลจะเป็นสาย skill นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างจะดีนะครับ แต่ว่าก็เก่าแล้ว โอเค stat ของเขานะครับ เลือดจะอยู่ที่ หนึ่งพัน เอ ที เค หกร้อยสี่สิบ นะครับ Def สามร้อยหกสิบสาม ค่าคีอยู่ที่ตองสามเลยครับผม สามสามสาม นะ แล้วก็ เอส พี จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด อ่ะ ก็ผมเสริมเนตรเข้าไปอีก ห้าสิบ ก็จะเป็น เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ก็จะอยู่ระดับกลางๆนะครับ ไม่ได้สูงแล้วก็ไม่ได้น้อยมากอ่ะ ก็เพราะว่าเขาเป็นตัวที่เก่าแล้วนะครับ skill สังหารก็คือสังหาร Hollow อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตีไกลนะครับ สังหาร Hollow skill link เป็น skill link ที่ดีมากๆนะครับ ลด cooldown ลด cooldown สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ถ้าได้มาแนะนำว่าก็ปั้นไว้ลิงก์ก็ก็ได้นะครับ หรือว่าใครไม่มีตัวที่ killer Hollow ตีไกลเนี่ย ก็ปั้นมาก็ได้อ่ะ ใช้ฟาร์มได้เหมือนกันนะครับ skill ทุก skill ไม่มี debuff เลย แล้วก็อ่ะ มี damage จาก skill โจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ damage ถ้าไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มขอบเขต skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฮิตนะครับ ก็ ability เขาค่อนข้างน้อยครับ เพราะว่าเขาเป็นตัวเก่าแล้ว ก็ถ้าเอามาใช้มันมันได้แก้ขัดอย่างเดียว ก็ถ้าใครมีเป็นไอเซนเขียวก็แนะนำว่าให้ใช้ไอเซนเขียวนะครับ ไอเซนล่างนี้ อ่ะ เพราะว่าตัวนี้จะเก่งกว่านะครับสำหรับสายฆ่า Hollow อ่า ability เขาค่อนข้างแรงเลย แล้วก็มีเพิ่ม hit skill ด้วย ความเสียหาย skill ด้วยอ่ะ ซึ่ง ฮาริเบลร่างนี้ มันแค่พอใช้นะครับ อ่ะ โอเค เป็นตัวที่พอใช้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามา ใช้กันให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดของกันให้ดูสดๆเลย ของของเขานะครับ จะเน้นไปทาง เอส พี เป็นหลักนะครับ อ่ะ นี่เลย ผมก็จะใส่เป็นเซตฟาร์ม เพิ่มตีลบหลีกนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังกดดันวิญญาณนะครับ ก็คือเพิ่มมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ผมน่าจะมีของอยู่นี่ครับผม ผมจะใส่เป็นพวกเซตนี้นะ กระต่าย เอ้ยไม่ใช่สิ เป็ด อ่ะ ใส่เป็ดไป นี่ครับผม แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งแนะนำว่าให้เป็นเก้าอี้ของอลันคานะครับ เก้าอี้สีเขียว แต่ว่า ผมไม่ได้ปั้น ไม่ได้อัพไว้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่เป็นของวิ่งแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นเซตฟาร์มนะ ที่สามารถใช้ได้กับหลายๆตัวเลย นะ ส่วนลิงก์นะครับ แนะนำว่าให้เป็นลิงก์ลด cooldown แล้วก็ เลือกได้เลยนะครับว่า ลด cooldown โอเค นี่ครับผม ผมจะใส่ไป อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะไปใช้ให้ดูนะครับ โอเค ไปฆ่า Hollow อ่ะไปดูว่าใครบ้างที่เป็น Hollow นะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นให้ดู ก็จะเป็นในด่านจุตินะครับ อ่ะ ด่านจุติ สีฟ้าละกัน มีไหมเอ่ย Hollow น่าจะไม่มีนะครับ โอเค เหมือนจะไม่มีเลย อ่ะ นี่ละกัน Hollow หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นดูนะครับ นี่นะครับเป็น Hollow อ่ะ ก็จะไม่กด buff ไปนะครับ มาดูกันว่าระยะความไกลของ skill เขาจะไกลแค่ไหน แล้วก็ skill จะกว้างขนาดไหนนะครับ อ่ะ นี่นะครับ skill สามทั้งหน้าจอ skill สอง อ่า เป็น skill วนไปด้านหน้านะครับ เป็นคล้ายๆ Vortex อ่ะ นี่เลย skill หนึ่งไปด้านหน้าก็ค่อนข้างแคบนะครับ skill หนึ่ง อ่านี้ครับผม อ่า สังเกตนะ skill สองมันจะเป็นวงเคลื่อนที่ อ่า skill สวยนะครับ ฮาริเบลร่างนี้ค่อนข้างสวยเลยแหละ แต่ว่า นี่ครับผม อืม อ่า skill ก็เหมือนจะไม่ค่อยแรงนะ อ่า นี่ครับผม skill ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะว่า damage จาก skill เขาอะมันค่อนข้างน้อย ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ใครที่มีไอเซนเขียวใช้ไอเซนเขียวดีกว่า นี่ครับผม damage มีเพิ่มฮิตให้ก็จริงแต่ damage เบามากๆนะครับ อ่า มาดูกันที่ความไกลของการโจมตีนะครับ อ่ะ นี่เลย โจมตีก็ค่อนข้างไกลนะ ถึงแม้ว่า เขาจะตีเบาไปหน่อยก็เถอะ อ่ะ นี่ครับผม อ่ะ skill สามทางหน้าจอ นี่เลย อ่า เป็นเบอร์ เบอร์สามเลยนะ โอเค ถึงบอสแล้วนะครับ นี่ ulti ulti เขาค่อนข้างสวยเลยนะ คือสวยเลยอลังการมาก ดีต่อใจ ulti เป็น ulti ที่ดีต่อใจ อ่า อืม ก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับ คือ base status เขาก็น้อย แล้วก็ ability เขาไม่มีเพิ่มที่เกี่ยวกับความเสียหาย skill เลย มันก็เลยทำให้เขาเบามากๆนะครับ ซึ่งถ้าใครจะอัพมาใช้แก้ขัดได้ครับผม แต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้ยาวนะ ให้หาอย่างไอเซนมาใช้ดีกว่า แต่ว่าถ้ามีก็ควรอัพมา เพราะว่ามันลิงก์ได้ครับผม มันลิงก์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ก็มีน้อยลิงก์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ
カカオソサエティの平穏のためならば
ฮาริเบล
チョコ
ร่างช็อกโกแลตนะครับ
くれてやる。
โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ